สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนมาถ่ายอากาศยามมื้อเช้าหมู่บ้านพิบูลให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อากาศมันหนาวเบิ่ง หมอกควันนัวอยู่พุ่นน่ะ มื้อนี้คืออากาศหนาวซะบุ มื้อ มื้อก่อนมื้อก่อนมื้อวานนี่ ร้อนจนว่าผิวสิไหม้ มื้อนี้หนาวคักหนาวแน่ เบิ่งดูอากาศ ป้าเดือนเลยให้เบิ่งนำ มันต้นคูณ เบิ่งอากาศหมอกควันนัวอยู่ ขนาดหกโมงแล้วเด้เนี่ย อากาศยามมื้อเช้าหนาวมื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้า มื้อนี้อากาศหนาวคัก เขา อากาศหนาวส่ำนี้แล้ว มื้อนี้อากาศหนาว โอ้ยอากาศหนาวคักหนาวแน่ หมาตัวนี้แล่นคุมื้อคุมื้อแล่นแต่เช้าๆมึงนะ แล่นจุกๆไปแล้ว อากาศหนาวคักเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งอากาศหนาวนำกัน เดินออกมาถ่ายอากาศหนาวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ออกมาถ่ายเลาะถนนให้เบิ่ง มื้อนี้บ่มีรถมาจอดเลยแจ้งจ่างป่างเลยเพิ่น บางเทื่อรถสิมาจอดสองข้างทางมื้อนี้บ่มีรถจักคันเลย รถสิมาอั่นตลาดนัดขายของเขาสิมาตั้งแต่ วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ เสาร์อาทิตย์บ่มาหยุดเพราะว่าบ่แม่นวันราชการอยู่กระทรวงการคลัง เดินถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ทางบ้าน ทางพู้นสิหนาวบ่น้อเนาะ แต่ว่าป้าเดือนโทรหาแม่ป้าเดือนว่าหนาวอยู่ทางอุดร เดือนสิให้เบิ่ง ให้เบิ่งต้นไม้งามๆเนาะค่ะเนาะอยู่ฝั่งทาง จบคลิปกับต้นไม้งามๆกัน ให้เบิ่งดอกไม้ เบิ่งดอกไม้งามงามกำลังออกดอกหน้านี่ อันนี้ก็ ดอกเฟื่องฟ้าเนาะค่ะเนาะงามงาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทั่วโลก มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาเพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิจบคลิปเท่านี้ก่อนป้าเดือนสิไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นป้าเดือนตั้งอุ่นกับข้าวไว้อยู่ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเบิดซุคนให้อยู่ดีสำบาย ทำมาค้าขึ้นย่อๆยิงๆ กินบ่บกจกบ่ลงเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรงซุคนเด้อค่ะเด้อจบคลิปอยู่ดอกไม้ขาวนี่ล่ะดอกกระดาษสีขาวเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ